สวัสดีครับ รถไฟไทยวันนี้อยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง กำลังคึกคักนะครับ อยู่ที่เบอร์ สี่สิบ นะครับเพื่อนๆ มาไล่เทหัวเสา สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ก็รอหัวปริ้นเพิ่งเสร็จนะครับ คึกคักมาก ใกล้ปีใหม่แล้วงานเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปงาวกันต่อ ครับ ก็มีเวลาก็อัปเดตนะครับเพื่อนๆโน่นไล่รอหัวเสาไป สี่สิบ สามเก้า สามแปด สามเจ็ด โอ้ไล่ไปถึง ตรง เกือบถึงเสาไฟหน่อยนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ อัปเดตกันหน่อย ช่วงเมกานะครับ ห้าหนึ่ง เจ็ดสิบสองต้นนะครับ เสาเจ็ดสิบสองต้น เช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไป หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสาม แถว พะเงานะครับ ก็เลยมา เก็บภาพเช้าๆ อัปเดตเช้าๆ ครับ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพื่อที่จะไป ดัน สี่พัน ชั่วโมงครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม ใกล้ละได้ สองพัน ชั่วโมงแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ ชมวิวเช้าๆนะครับ แถวแมกกา อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง ก็ไล่หล่อหัวเสาไล่เทหัวเสากัน สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละประมาณนี้ เสา ช่วง สามสิบหนึ่งถึงสามสิบ ก็ ยังไล่เทฐานกันอยู่นะครับ ก็ยัง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ครับ ก็ได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ อัปเดตเช้าๆนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง มันย้อนแสงหน่อยๆ เออ สี่สิบ ครับ ก็รอป๋านะครับ รอป๋าคอนซัล รถไฟ เสร็จแล้วครับ เคนมาละหลบเคนก่อน บรรยากาศเช้าๆนะครับช่วง อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง ครับ ก็ เก็บภาพอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ชมทุกเช้านะครับ แล้วเราจะไป หนึ่งสองสี่นะครับเพื่อนๆไป อำเภองาวนะครับวิ่งข้ามจังหวัดไปลำปางเลย เคนก็ ไปแกะแบบต่อนะครับไปแขวนแบบไปแกะแบบเข้าแบบก็ใช้เครนตัวใหญ่นะครับ เสาสูงเสาสูงสิบสองเมตรนะครับ ช่วงห่างก็ ระหว่างต้นก็สามสิบเมตร คานปูนก็สามสิบเมตรนะครับยาวสามสิบเมตร นะครับ อัปเดตทุกวันนะครับ กับนายช่างรูปหล่อ ก็ลงคลิปไปไปดันชั่วโมง นะครับให้มันถึง สี่พัน ชั่วโมง ประมาณนี้นะครับรอป๋า
เร็วหน่อยบอกป๋างานเยอะนะเนี่ย
ครับก็เตรียมตัวเสร็จแล้วก็จะไป เราเตรียมตัวจะไป อำเภองาวนะครับลำปางข้ามจังหวัด นะครับข้ามจังหวัดไป อำเภองาวลำปางนะครับ อาร์ บี หนึ่งสองสี่ นะครับช่วงที่เราเปิดหน้างานกันไว้นะครับ รอคอนซัลท์นะครับรอป่า ก็ไปได้เยอะแล้วนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ไป
โยก็สั่งประตู
อำเภองาวกันต่อนะครับ
ว่าหน้างานเล็กแค่ไหนก็ทำ
อาร์ บี หนึ่งสองสี่นะครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับอัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับรถไฟไทยไปก่อนสวัสดีครับ น้ำมันไม่มีก็แบบ น้ำ มันเบิกได้นะ